สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าตาก็จะพามาอัปเดตผักไฮโดรโพนิกนะคะ หรือว่าปลูกผักด้วยน้ำที่ย่าทำในสูตรของย่าก็คือเอากล่องโฟมมานะคะ โฟมกล่องโฟมนี่ค่อนข้างจะรั่ว ย่าก็มีถุงดำใส่ถังใส่ขยะอยู่ ย่าก็เอาถุงดำนั้นเอามารองเลยนะคะ เอามารองกล่องโฟมนี้เลย แล้วก็เจาะฝาปิดนะคะ ก็จะมี กระถางเพาะเล็กๆนะคะเนี่ยเอามาสวมนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเศษกระป๋องที่มีอยู่ ก็ใส่กระป๋องละต้นสองต้นนะคะ ลองดูว่าเขาจะเป็นยังไง เขาจะโตไหม หรือว่าการเติบโตของเขาต่างกันยังไงนะคะ เนี่ยก็เห็นได้ชัดนะคะ บางอันก็โตเร็วนะคะ บางกระป๋องก็โตช้า ส่วนกระถางนี้นะคะ แมวมากระโดดใส่แผ่นโฟมข้างบนหัก แล้วก็ถุง ขยะถุงดำเนี่ยรั่วนะคะเนี่ย น้ำก็ไหลออกไปเกือบครึ่งนะคะ กว่าย่าจะมาเห็นนี่มันก็เหี่ยวไปตั้งหลายต้นแล้วนะคะ ย่าก็เลยต้องมาดึงถุงดำขึ้น แล้วก็เติมน้ำให้เขาไปนะคะ แต่พวกนี้ก็ฟื้นแล้วนะคะ อันนี้ คือผักที่ย่าปลูกไว้ ส่วนกล่องนี้เป็นกล่องพลาสติก แล้วก็อยู่กลางแจ้งกลางแดดนะคะ สังเกตว่าอยู่ที่แดดเนี่ย จะ ต้นไม่ค่อยโตนะคะ แต่ว่าใบจะหยิกเยอะนะคะ แล้วก็สีเข้ม อย่างสีม่วงนี่เป็นม่วงเกือบดำเลย สีเขียวก็เขียวเข้มนะคะ เนี่ย แต่ย่ายังไม่ได้กินดูนะคะ ว่าความกรอบของเขานี่จะเป็นยังไงนะคะ เนี่ย เอาให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ย่าเจาะถี่นะคะเนี่ย ถ้าเขาโตขึ้นมาเขาคงเบียดกันพอดีเลยเนี่ยเพราะว่าเจาะค่อนข้างจะถี่เกินไปนะคะ ถ้าท่านไหนที่จะลองทำดูก็เจาะให้ห่างๆ คือเราประมาณการว่าทรงพุ่มของกอผักเรามันจะโตขนาดไหนนะคะ นะส่วน กล่องนี้นะคะ ก็คือกล่องที่มันหักลงไปนะคะเนี่ย สำหรับกล่องนี้เนี่ย ก็ปลูกอยู่ข้างๆกัน แล้วก็อยู่ร่มนะคะ เนี่ยกล่องนี้เนี่ย ค่อนข้างร่มนะคะ เนี่ย สังเกตว่าถ้าอยู่ร่มนี่ผักก็จะยืดแล้วสีก็จะไม่เข้มนะคะ เนี่ยสีจะออกอ่อนๆนะ ม่วงก็จะเป็นม่วงอ่อน เขียวก็จะเป็นเขียวอ่อนนะคะ นี่เห็นไหมคะ สำหรับกล่องนี้นี่เติบโตได้ดีมากนะคะ เพราะว่าถุงดำไม่ได้ขาดนะคะ โฟมก็ไม่ได้หักนะ เนี่ย ก็ถือว่าการเติบโตนี่ ใช้ได้นะคะ เนี่ยอีกไม่นานก็จะกินได้แล้วนะคะ สรุปได้ว่าที่ย่าลองปลูกแบบนี้นี่ก็ได้ผลนะคะ ถือว่าได้ผล เราเอาใส่กล่องเลยนะคะ ก็น้ำก็ผสมปุ๋ย ปุ๋ยก็มีอยู่สองชนิดนะคะ ผสมใส่ไม่เยอะนะ เผลอๆบางกล่องย่าก็หยิบเอาปุ๋ยสิบห้าใส่ลงไปด้วยนะ ก็เห็นไม่เห็นเป็นไรนะคะเนี่ย ก็ยังเติบโตอยู่ แต่ก็ยังไม่เห็นข้อแตกต่างกันเยอะนะคะ ก็คงจะต้องรอดูกันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ย่าก็เอามาอัปเดตผักไฮโดรโปนิกแบบ บ้านๆนะคะ คือปลูกแบบบ้านๆ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่านะคะสำหรับวันนี้ย่าก็พามาอัปเดตปลูกผักนะคะ คราวหน้าต้องทำกล่องให้ดีนะคะ เผื่อถุงดำจะได้ไม่รั่วนะคะ วันนี้ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ